ครับจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะจริงจริงจริงอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะ อ่ะดีดี เยอะจริงจริงจริงเยอะจริงจริง ดีดีดีเออเยอะจริงจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะ อ่ะจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะจริงจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะจริงจริงจริงเยอะจริงจริง
อาบน้ำเตรียมตัวใส่บาตรค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ สองสีพี่น้องอาบน้ำเตรียมตัวใส่บาตรค่ะ นอนลงนอนลงน้ำอ้ายเออนอนลงปล่อยปล่อยปึ้มเออ บางพีกับน้องคนละสีเลย
พี่จ้า พี่ไปอย่างนั้น
อยากหาหมองเบียดอ้ายตัว
บิน
มันขึ้นบ่ได้ก็จะเฮ็ดจังไหนเนาะก็เขาอ้วนเนาะ อยากขึ้นขี่คอพี่ดาว แต่ขึ้นไม่ได้
ไป เจ้าดาว
บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ กว่าจะได้ใส่บาตรก็ประมาณนี้ ความป่วน สองสีพี่น้อง ก็จะเยอะหน่อยนะคะ
โอ้ยคุณมันเห็ดนะ ที่เรากล้วยไปเตรียมไว้มันก็น้อยนี่เด้อ
เป็นอะไรพี่หลงอยากอาบน้ำเหรอ ฮะ หนูอยากอาบน้ำกับน้องดาว กับน้องจันเจ้าเหรอ ดู ดูทำ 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 ลัดตั้งหนาไว้ปื้ม
เฮ้ เฮ้ ไปยัง
เอาปีนขึ้น เออ เออ ปีนขึ้น เออ เหยียบ เหยียบขึ้น เออ เหยียบขาพี่ดาวน่ะแม่ เออ เหยียบขาพี่ดาวขึ้นเลย เออ เหยียบขาพี่ดาว เหยียบขาพี่ดาว เออ เหยียบขาพี่ดาวขึ้น เออ โอ้ยเนาะ
พี่ดาวกินน้ำ
โอ้ยเนาะ
น้ำคนนี้
เอาลุกขึ้นพี่ดาวลุกขึ้น
เอา เอามานี่มา จับขึ้น ไปลุกขึ้น ขึ้นแล้ว ขึ้น ขึ้น โอ้ย ไปถิ่มให้เดือนเนี่ย โอ้ย
โอ้ย เบน โอ้ย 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 เฮ้ เฮ้ ฮะ ฮะ
ครับ ครับ
มันหอมโป่งเด้
เออ เก็บ เก็บอีก
ถือดีๆ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถืกตี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกะตี เดี๋ยวกะตี คนขี้ดื้อ เดี๋ยว
เอ๊ะ กลับไปไว้เลยกันนะ
โอ้ย
ขอบคุณตะกร้านะคะ จากพี่แขกนาเดียนะคะ ยกสูงๆ จันเจ้า
นี่ นี่ เออ มานี่ก็ได้ เออ งามนี่แม่เนาะ เฮ้ย ภาษาคนนั้นนักคนใดมัน เออ
รออยู่นี่แหละ
เอา เอา ก็บอกข้างกายมึง มา ครับ ครับ เอาเลย ดีๆ นี่ ครับ ครับ ดีๆ ถือ เอา ถือ ถือกระดาษ
ของเจ้าของก็งามคือกันกับของพี่ดาวแหละ สีแดงอีกต่างหาก
ดีๆ เจ้า ดีๆ เออ เฮ้ เฮ้
อย่าไปญาติพี่
เฮ้ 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 อย่าไปญาติกัน เก็บเอา เก็บ เก็บ เอา สูง เก็บไป ครับ จับ จับ ตรงมาอยู่กับปิดเลย โอ้ สูง เอา เต้นดิ ออกไปไกล เอา เออ
โอ้ ตะกร้านี่สิฮอดพระอาจารย์บ่น้อ
เด้ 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 กินก่อนพระ เอาเต้นไป
เต้นนะ เต้นนะ เต้น
มันเป็นจั่งใดจันเจ้าบอกดู
เต้น กล้วย
เต้น
เอาเต้นดีๆ วะนี่ เออ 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 เต้น จริงๆ เยอะจริงๆ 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 เอาถอย
บ่มีรางวัลก็สิบ่เต้นเนาะ
ดีๆ เอาซ้อมในตัวนั้นเพิ่ม เยอะจริงๆ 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 เอาดีๆ ครับ จริงๆ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ เอาหมุน หมุน หมุนอ่ะ เอาหมุน หมุน หมุนอ่ะ เอาดีๆ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ ดีดีๆ เออ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ เยอะ เยอะจริงๆ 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 หมุน หมุน หมุนอ่ะ หมุน หมุน หมุนอ่ะ เอาดีๆ บน บน เอาเต้นจริงจริงเยอะ เอาหมุนง่วง หมุน หมุน หมุนอ่ะ เอาหมุน หมุน หมุนอ่ะ เอาเต้นจริงจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะจริงจริงจริงเยอะจริงจริง เอาหมุน หมุน หมุนอ่ะ เอาเต้นจริงจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะจริง
อย่าไปหยัง
อย่าไปหากล้วย เอาดีๆ ดีๆ เยอะจริงจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะจริงจริงจริงเยอะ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 จริงจริงจริง
หมุน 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 เออ
หมุน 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 เยอะจริงจริง เยอะจริงจริงจริง เยอะจริงจริง เยอะจริงจริงจริง เยอะจริงจริง เยอะจริงจริงจริง เยอะจริงจริง
หมุน หมุน หมุน
เออ
เอา
เอาถือตะกร้า ถือตะกร้า
เอามาแล้ว
เอาจับมาเลย เอาบนสูง เอาตะกร้าออก
ถือเอาตะกร้า
เก็บสูง บน สูง
พระอาจารย์มาแล้ว
ครับ มาลง ครับ เอา เดี๋ยวเราจับ บน สูง อ่ะ เอาลง
ครับผม
ไป ฮะ สูง
มานั่งรับพรลูก รับพร รับพร รับพร
สูง สูงไหม ฮะ สูง ไป ไป ฮะ
ไปเป็นแบบอะไรแค่ไหนแบบ
เอา
รับพรนะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอว เมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
ครับ เสียง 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 เสียง
มีงาน
สาธุ
ครับ ว่าสิได้ไปศรีสะเกษแล้วเพิ่นบ่ได้ไป เพิ่นยกเลิก พอดีเพิ่นเลื่อนเป็นบุญกฐิน ใส่ดาวไปจั่งใด ใส่ดาวไปจั่งใด ครับ
เศร้าเลย 6 มื้อให้จบมื้อเดียวเลย ที่ 6 เลย
ช่วงไหน
ขบวนแห่ขบวนหยังหมด
ช่วงไหนบัดนี้
ช่วงที่ฮอดนี่
ขอช่วงไหน ช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย
ช่วงเช้า เริ่มแต่ช่วงเช้าไปเลย
แต่เช้าบ่
ว่า 7 โมงต้องผมนาค ผมนาคเฮ็ดประตูขวัญ ประตูขวัญกับมอบผ้าไตรขึ้นช้างแล้ว มีกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยว งานบัตรโฮอยู่ คุมงานนักเรียน แห่นำขบวน ตามโหรี ตบท้ายรถแห่ข้างหลัง นางรำใหญ่ อย่างนั้นเป็นคนสร้างได้สิได้จักพอหน้าพอนั่งหมดแหละ
เอาครับ
คุณว่าหาเจ้าภาพผ้าไตรนี่เด้อ นี่เดินหาได้
ครับ
ซี่ซอย ครับ คนไร มันเป็นงานใหญ่อยู่ งานของเฉลิมพระเกียรติ
แต่ว่าพระอาจารย์นั่นมาได้มาบ่ พระหยังก็พระเจต พระหยังก็
วัดสระเกศ
พระสระเกศ
เฮ้ย มาเมื่อนั้นนี่มา
นั่นล่ะเพิ่นสิมาอีกแม่นบ่
อันนี้บ่ฮู้ บ่ฮู้ ศาสนาพระมันมาแล้ว
ครับ เอ้า
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีจ้า สวยๆ จันเจ้า สวยๆ ลูกสวยๆ จันเจ้าจ้า สวยๆ จ้า เออ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ